สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:57 น.นะครับ ของวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ วันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2561 ครับ ผมยืนอยู่ที่อำเภอเขมราฐนะครับข้างหลังนี่คือเทศบาลตำบล เขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ก็ พา คณะ เป็นโปรโมเตอร์ พาคณะเทศบาลตำบล สรรพยาจังหวัดชัยนาทครับ มาทำดิวมาดูงานนะครับถนนคนเดิน ของ เทศบาลตำบลที่นี่ ไปหน่อยคุณป้อมพาทัวร์ ริมฝั่งโขงหน่อย พระเจ้าตากสินครับพระเจ้าตากสิน เรามาดูกันครับอันนี้คือตะวันออกนะครับ สุดแดนเขตสยามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี นี่ ที่ท่านนายกตำบลสัพยาครับมาดูงาน <laughs> เป็นฮะนั่งรถหายอยากเลย ไกล ไกลใช้ได้เลยมาดูครับมาดู ด่านพรมแดนเขมราฐ คุณป้อมพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อย
เข้าห้องน้ำไหมครับหรือว่า
นี่มีรถสกายแล็บครับนี่รถสกายแล็บ มาดูฝั่งโขงครับโอ้โห นี่ครับฝั่งโขงสวยไหม
การค้าด้วย
ฮะ
ของขึ้นเรือครับ
เป็นไงครับนี่นั่นฝั่งลาวครับฝั่งลาวเมืองอะไรนะ ลมเย็นครับโอ้โห เขมราฐอยู่ห่างจากอุบลราชธานี100 กิโลเมตรครับ เต็มเต็มเลย นั่งรถมาชั่วโมงกว่า นานมากกว่านั่งเครื่องบินจาก ดอนเมืองมาที่ อุบลอีกนะครับ ดูวิวครับดูวิวโอ้เป็นไงครับ คนละ feel กับภูเก็ตนะจ๊ะ สวยงามนะครับ นี่คือเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับลมเย็นสบาย มีความสุขนะครับนุ่นฝั่งลาวครับฝั่งลาว ฝั่งลาว เราสามารถจะเดินลงไปได้นะครับนี่เดินลงไปได้ น้ำโขง ถ้าหันมาทางนี้นะครับนี่ขึ้นไปทางเหนือนู่นก็คือ อำเภอชานุมาน ไล่ขึ้นไปนู่น มุกดาหาร ธาตุพนม อำเภอเมืองนครพนมครับ แล้วก็อ้อมไปหนองคายนะครับน้ำโขงเนี่ยอ้อม ขอบประเทศไทยแล้วก็ มีแผ่นดินมี กั้นระหว่างไทยกับลาวครับ นี่ก็ลงใต้ถ้ามองลงใต้ไปนู่นก็ ไปนู่นครับ หาดทรายสูง 3,000 โบกโพไซ ไล่ไปจนถึงโขงเจียมนู่นนะครับเนี่ยล่องเรือไป นี่ก็เรือฝั่งลาวมาครับ ลมแรงครับ ลมแรงมากเลยนะครับแหมสวัสดี เพื่อนๆที่เข้ามาทักทายนะฮะอาจารย์พิธาคุณนิ่มคุณเกียรติฝากแว่นตาไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ครับสวยงามครับสวยงาม ลมแรงครับลมแรงเย็นสบาย อากาศ16องศาครับนี่เขาเดินจอดเรือแล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ได้ครับ มาเที่ยวครับเขมราฐ ผมจะอยู่ที่ ก็ทางคณะเทศบาลตำบลสัพยาก็จะมาดูงานที่นะฮะ ซึ่งวันที่15 16 17เขาก็จะจัดงาน แล้วก็ที่สัพยานู่นนะครับที่ชัยนาทเขาเชิญเพื่อนๆไปกันนี่ก็มาดูงานก่อน สวัสดีครับ คุณแม่เพื่อนผม อาจารย์จริยา หนาวครับที่นี่ตอนนี้หนาวเย็นดีอากาศสบายครับ อากาศสบายมากเลยครับเนี่ยฮะฝั่งโขง เป็นไงคุณแจ็คชอบไหม นั่นก็เป็นคณะทำงานของเทศบาลตำบลสัพยาครับก็จะมาดูงาน เดี๋ยวยอมแพ้เขมราฐนะฮะ สัพยาอยู่แค่ชัยนาทนี่เอง นู่นรถสกายแล็บครับ นี่ผมกลับมาที่เป็นครั้งที่2นะครับ ผมกลับมาที่เขมราฐเป็นครั้งที่2นะครับครั้งนั้นมา วันที่26พฤศจิกายน2560ครับ ประมาณ2เดือนกว่ากลับมาอีกครั้งครับตอนนั้นมาสอนตำรวจ สอนผู้สื่อข่าว ภาคอีสานใต้แล้วก็สอนตำรวจ อุบลราชธานี ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์แล้วก็ การปฏิบัติการข่าวสารครับนี่ฮะ กลับมาอีกครั้งมีความสุข ได้กลับมา อำเภอเขมราฐนะฮะ ริมฝั่งโขง สองสามวันที่แล้วอยู่ที่ภูเก็ตครับก็เป็นคนละ feel นะครับ คนละ feel คนละแบบเลย อ้าวใช่ครับใช่ฮะสัพพยา คือแม่น้ำ สัพพยาคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เขมราฐแม่น้ำโขงครับ วันนี้ผมมาเป็นโปรโมเตอร์ครับ มาเป็นโปรโมเตอร์ทำดีล ความร่วมมือ การแบ่งปันความรู้ ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ ให้กับ เทศบาลตำบล สัพพยาจังหวัดชัยนาทกับเทศบาลตำบล เขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีซึ่ง เทศบาลตำบลสัพพยามาขอดูงานแล้วก็มา ขอความรู้ในการ จัดการแหล่งท่องเที่ยวชุมชนครับ ไปเที่ยวกันนะครับ โอเคก็ ขอถ่ายทอด วิว ริม ฝั่ง แม่น้ำโขงให้ดูแล้วก็จะพาไปดูป้ายนี้สักนิดหนึ่งฮะ ป้ายว่าเนี่ยคือเขต สุดเขต ของประเทศไทย นะครับ มาดูที่ป้ายนี้ป้ายนี้ป้ายนี้ นี่ครับ นี่รถสกายแล็บ รถสกายแล็บ นี่ครับ ตะวันออก สุดเขตแดนสยาม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ผมมาถึงที่แล้วครับ เดี๋ยวตอนเย็น จะถ่ายให้ชมอีกนะครับ เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยว เขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับตะวันออกสุดเขตแดนสยามครับผม